ว่าไงลูกนี้ เบอร์9เรา แข็งแกร่งมากนะครับ เบอร์9เรา แข็งแกร่งมากนะครับ เบนจามิน ว่าไงลูกนี้เรียบร้อยนะครับ เอาแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับ จากการยิงของวีระเทพป้อมพันธ์นะครับ สุดยอดเลยนะครับเป็นการประสานงานที่ยอดเยี่ยมนะครับจาก พาติก ลากลงไปแล้วก็คืนให้ เบนจามินต่อให้ วีระเทพสับไกยิงทันทีนะครับเป็นลูกของ ทีมไทยนะครับ เราได้ลูกแล้วนะครับ ว่าไงลูกนี้ เบอร์9เรา แข็งแกร่งมากนะครับ เบนจามิน ว่าไงลูกนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็มาได้ ลูกในช่วงเวลา ต่อเวลาพิเศษนะครับในนาทีที่ แล้วก็หมดเวลานะครับทีมไทยเราก็ได้เข้าไปชิงชนะเลิศนะครับก็ คงจะ สิ้นสุดการ แข่งขันแล้วนะครับปรากฏว่าไทยเราก็ได้เข้าไปชิงชนะเลิศนะครับรอชิงชนะเลิศระหว่างทีม เวียดนามกับมาเลเซียนะครับ ซึ่งก็คงจะเล่นอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะครับ กวินนะครับ ไม่พลาดเลยนะครับวันนี้กวิน เซฟลูกได้หลายลูกนะครับ หลังจากจบเกมแล้วก็จับไม้จับมือกันนะครับนักกีฬาเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับสวยงามมากเลย ก็เป็นธรรมดานะครับการ กีฬามีแพ้มีชนะ ผู้แพ้ก็ เสียใจเป็นธรรมดานะครับ ผู้ชนะก็ ดีใจนะครับก็แสดงความดีใจกับทีมชาติไทยเรานะครับที่ สามารถเข้าไปชิงชนะเลิศได้นะครับ และจะได้แชมป์หรือไม่เราก็ต้องพิสูจน์กันอีกวันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ คงจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ